สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมครับ ผู้ที่มีใจรักในการพัฒนาสายพันธุ์วัวครับนี่ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมผลงาน KF สามสิบเอ็ด ครับนี่ครับสองเดือนกว่าครับดูครับพัฒนาการของเขาครับนี่ เกิดจากแม่บามั่นหัวโล้นครับลูกผสมนะครับนี่ ที่ผมเคยมาถ่ายตอนประมาณหนึ่งเดือนครับดูครับเนื้อหนังโครงสร้างกระดูกมา มาเร็วมากครับ นี่ครับ ใครที่กำลังมองหาผลงาน KF สามสิบเอ็ด ครับดูแม่ การจ่ายลูกของแม่บามั่นหัวโล้นนะครับดูครับสวยงามเลยครับสองเดือนกว่านะครับนี่ดูครับเนื้อหนังความลึกครับ นี่ครับดูยังไม่ได้เปิดราคาครับชมเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาสายพันธุ์วัวครับ ใครที่ใส่ KF สามสิบเอ็ด ไว้แล้วครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่นะครับ สีค่อยมาสีกำลังมานะครับ ดูครับดูชีสแล้วก็แข้งขากระดูกครับ หน้าสวยครับท้าย สวยมากครับดูมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว <laughs> ยืนก่อน นี่ครับมามาเร็ว มาเดินมา ดูครับเราจะยืนสง่าของเขานะครับนี่สองเดือนกว่าครับนี่ครับ แม่บามันหัวโล้นครับติดเครื่องดำครับนี่ดูแม่จ่ายลูกมาครับถือว่าจ่ายลูกเด็ดขาดมากครับตัวนี้นี่ครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับ การพัฒนาสายพันธุ์วัวลูกผสมครับนี่ครับโอ้โหดูแผงคอครับหนามากเออกินนมมากครับตัวนี้ <laughs> กินนมเยอะจริงๆนี่ครับท่านใดที่มาเยี่ยมชมก็มาได้ครับ อยู่บ้านขี้เหล็กครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่โอ้โหแต่การถ่ายทอดชีตมาได้แม่เต็มๆครับแข้งขากระดูกใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้บึกเลยครับตัวนี้ครับติดโบสเครื่องดำด้วยครับ ดูครับดูแผงคอครับ เออ สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ดูครับดูแผงคอครับดู แผงคอดูครับ ดูกีบเท้าแข้งขาครับโอ้โหสวยจัดครับ อ่ะยืนสวยก่อน เอองามมากๆครับ ดูแล้วเพลินตาจริงๆครับ มีวัวงามๆแบบนี้ครับ เด็ดครับเด็ด ชอบตรงเนื้อครับมาเร็วมากครับสองเดือนกว่า เครื่องติดเครื่องดำซะด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว หยุดหยุดก่อน จะร้อนครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยครับ มาอยู่ในร่มแล้ว นี่เร็ว มา ไปแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน แม่สาวตัวนี้แกบอกว่าเอามาหกหมื่นห้านะครับนี่ ดูครับกกหางครับ หนังหนามากครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อ๋อไปกวนแล้ว